ครับ ก็เรามาทำความเข้าใจกับระบบไดโอด bridge กันนะครับ นี่ คือไดโอด bridge 4ขานะฮะ ก็จะมีช่อง ทางออกก็คือบวกตรงนี้นะครับ สังเกตได้ก็คือ ขาก็จะไม่เหมือนกัน จะสังเกตได้ตัวฝั่ง 3 ตัวเนี้ย ตัวนี้มาเรียงมาอย่าง 3 ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นแนวนอนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแนวตั้งเห็นไหมครับ นะฮะ ด้านบวก ตัวที่บวกนะครับ จะเป็นแนวนอน คือเป็นตัวด้านรับนะฮะด้านรับ สองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คร่อมกันแล้วก็ รับมาจาก แผงโซลาร์เซลล์หรือตัวไฟต่างๆ ฝั่งบวกนี่จะเป็นด้านเอา ออกนะครับ ฝั่งนี้ in ครับฝั่งนี้เข้าสองขานี่ด้านใดด้านหนึ่ง เราจะพ่วงทะแยงกันนะครับ แล้วก็ รับมาจาก ตัว ส่งสัญญาณหรือว่าตัวส่งกระแสมานะครับ เข้ามาสู่สองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะทำคร่อมไว้นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวที่ เขาเรียกขาออกก็คือเวลาเราต้องการที่จะ รับจากฝั่งนี้เพื่อที่จะมา เอาออกนะครับ ไม่ให้ไฟย้อนกลับก็คือตัวนี้คือตัวออกนะครับ ตัวบวก ออก ก็จะเป็นในลักษณะที่ผมจะทำแผนผังให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อ ความที่สังเกตง่ายนะฮะ นี่ฮะ ตัวเขาเองก็จะเป็นตัวบล็อกสี่เหลี่ยมอยู่ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ บวก นะฮะ ลักษณะของบวก นะครับ เราวางอย่างนี้เลย นะ ส่วนด้านต่างๆเนี่ยเขาจะไม่มีรูปลักษณ์ให้เห็น แล้วก็จะเป็นรูปแบบ AC ให้เห็นนะฮะ ด้านนี้ฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นระบบ อีกระบบหนึ่ง แต่ ระบบที่เราจะดึงไฟจาก ไม่ว่าจะแบตเตอรี่ หรือว่าจากต้นกำเนิดเขาเรียกว่าจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วกัน สองตัวนี้จะทำหน้าที่นะครับ รับมานะฮะ แล้วอีกตัวขาบวกตัวนี้จะทำหน้าที่ ปล่อยกระแส หรือปล่อย ไฟสัญญาณ อะไรก็ได้นะฮะ มันจะเป็นในลักษณะนี้ ผมจะตีต่างว่า เดี๋ยวผมจะวาดอีกตัวหนึ่งก็คือฝั่งนี้เป็นแบตเตอรี่แล้วกัน นะฮะ ฝั่งนี้แบตเตอรี่ หรือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น โซลาร์เซลล์นะครับ เซลล์นะฮะ อันนี้โซลาร์เซลล์ อันนี้ไดโอด นะครับ ไดโอด นี่ครับไดโอดนะฮะ ในลักษณะของเขาเนี่ยก็คือ ตัวเนี้ยมันจะเป็นขาคว่ำอยู่4ขานะครับเป็นรูปแบบ ตั้งฝั่งนี้เป็นรูปแบบนอนนะฮะ ในลักษณะของเขาก็จะเป็นประมาณเนี้ยขา เยื้องกันอย่างนี้แล้วกันผมเมื่อกี้ขีดผิด การโยงสายก็คือจากฝั่งนี้มันจะโยงมาหานี่นะครับแล้วฝั่งนี้ ด้านใดด้านหนึ่งที่เราเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว ที่รับ ส่งมาหาบวกเราก็โยงมาตรงนี้มาหาบวกฝั่งนี้นะครับมาหาบวกของโซลาร์เซลล์ ส่วนอีกด้านลบฝั่งนี้นะครับมันก็จะยิงตรงมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ เข้ามาขนานคู่กับตัวบวกนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ ตัวนี้ตีไปเป็นตัวโหลดแล้วกันผมตีเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ นี่ฮะ อยู่ประมาณนี้เลย แบตเตอรี่ คราวนี้แบตเตอรี่ก็เป็นขั้วบวกฝั่งนี้นะครับขั้วบวก ก็วิ่งเข้ามานี่เลยเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนตัวนี้ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับผมก็ ทำเล็กเกินไปนะครับ ก็จะมองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะฮะนี่ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ จะเป็นขาแนวนอนนะครับแนวนอน คือเราต่อโหลดจากตรงนี้ออกมานี่มาหาบวกของแบตเตอรี่นะครับอันนี้แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ นี่ฮะ ตัวเขาจะอยู่ประมาณนี้บวกอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ทำในลักษณะนี้บางท่านอาจจะ มองยังไม่เห็นภาพนะครับเพราะว่า ผมใช้ภาพเล็กหน่อย <laughs> อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ ก็ จะ เอาตัวจริงหรือรูปแบบจริงมาประกอบให้ดูอีกรอบนึงแต่ผมพยายามที่จะทำความเข้าใจก็ให้มองเห็นชัดว่า อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้มีฝั่งลบนะครับอันนี้ฝั่งลบ อันนี้ก็คือฝั่งบวกผมจะทำสัญลักษณ์ให้เห็นชัดเจนก่อนนะครับ เพราะว่า ปากกาจะขีดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้เป็นไดโอด บิด4ขาหรือไดโอด ทั่วๆไปนะครับ ฝั่งสัญลักษณ์บวกฝั่งนี้ก็คือถ้าเป็นในลักษณะ4ขาอย่างผมที่ให้เห็นเนี่ยก็คือมันจะบอกลักษณะอยู่ ตามเนม ก็เรียกว่าตามรูปแบบของเขานะครับในบวกนะครับ เราจะยึดเอาทางบวกเนี่ย มาเป็นทางออกนะครับ คือทางรับโหลด รับจากตรงนี้ไปโหลดนะเอา ผมเริ่มจะสับสนนะ คือเอาจากบวกเนี่ยไปโหลด ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรืออะไรต่างๆนะครับ มันจะเป็นในลักษณะนี้ ก็คือ คู่ขนานตัวเนี้ยขนานกัน ก็เรียกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามกับบวกทิ้งไว้นะฮะ ไม่ได้ทำอะไร เรามามองประเด็นตรงนี้เลยครับว่าฝั่งตรงข้าม ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นะครับสองฝั่งเนี้ย เอาขนานคู่กันได้หรือด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเขาเอง จะวิ่งมาอย่างนี้แล้วตัวนี้ก็จะวิ่งมาอย่างนี้นะครับ สองตัวนี้วิ่งมาเป็นคู่ขนานกันเป็นตัว V นะฮะตัว V เข้ามาหาตัวบวก เพราะนั้นเราจะคร่อมสายนะผมจะทำตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วผมจะทำให้เห็นเป็นลักษณะ นี่ครับสายจะเป็นประมาณนี้ที่ทำไว้ก็คือนี่ฮะ นี่ครับคร่อมอย่างนี้เลย ถ้าเราสลับด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับคร่อมอย่างนี้ก็ได้คร่อมอย่างนี้ก็ได้ นะเราจะคร่อมอยู่ในลักษณะนี้ นี่ฮะ อันนี้คือ มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับวิ่งมานี่ ครับ อันนี้สายบวก ที่ผมตีต่างให้เป็นสายบวกนะครับวิ่งมานี่ ส่วนอีกสายหนึ่งก็จะวิ่งไปโหลดคือผมทำเป็นที่เรียบร้อยเราก็จ้ำเข้านี่เลยครับ นี่ จ้ำเข้ามาอย่างนี้นะฮะเห็นภาพไหมครับอาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่ นี่ครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นี่ฮะ เราก็จะต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ ออกมาฝั่งนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะฮะที่เราจะต่อโหลดหรือหลอดไฟอะไรต่างๆนะครับ กลับมาต่อครับเมื่อสักครู่รถวิ่ง เสียงดังจัด ใน กรณีที่ผมทำในรูปแบบให้เห็น กับรูปแบบวาดก็น่าจะ ใกล้เคียงกันเนาะก็ตัวเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าผมกลัวว่ารถมาอีกแล้ว ผมกลัวว่าทุกท่านจะสับสนนะครับ สับสน แล้วก็ผมจะเอาตัวอย่าง ที่ชัดเจนก็คือรูปแบบของแท้เลย ผมจะสมมติเอา แบตเตอรี่เนี่ย มาเป็นโซลาร์เซลล์แล้วกันนะครับแล้วก็ผมจะลองเอา หลอดไฟนี้เป็นตัวโหลดนะครับเดี๋ยวขอปรับพื้นที่หน่อย ครับอันนี้ก็เอามาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ ใช้แบตเตอรี่เนี่ยฮะเป็นตัวอย่าง ก็ ผมจะเอาตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ง่ายดีมันใหญ่ดีนะใหญ่ดี ในลักษณะของ ที่ผมบอกไว้คือบวกนะครับบวกเป็นตัว โหลดนะครับหรือว่าตัวกระแสออกตัวไฟออกแล้วกันครับไฟตัวนี้จะออกในด้านฝั่งบวกนะครับ ผมจะวางในลักษณะนี้ให้เห็นชัดเจนนะฮะ ส่วนตัวนี้ผมก็จะ ทำการค่อมนะครับ ค่อมเพื่อให้เห็นว่า วิธีการทำยังไงนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยทำนะฮะ ก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับนี่ฮะ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่อมฝั่งนี้เราก็จะไปใส่โซลาร์เซลล์ฝั่งบวกนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ฝั่งบวกผมจะทำเป็นลักษณะให้เห็นก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมจะเอาแค่เอามือขันไว้ยังจะไม่แน่นนะครับเพราะว่า ถ้าเอาขยับมาอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะมองไม่เห็น เพราะว่า ผมจะสลับให้เห็นนะครับ อันนี้ตัวนี้ที่ผมทำไว้อยู่แล้วก็จะต่อเป็นฝั่งบวกนะครับฝั่งจะมองเห็นไหม นี่ฮะ ต่อเป็นฝั่งโหลดไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมาทำการโหลดดูนะครับเดี๋ยวผมก็เลื่อนออกให้หน่อยให้เห็น ว่า วิธีการมันชัดเจนหน่อยนะครับ อาจจะ มองไกลหน่อยนะครับแต่ให้เห็นทุกส่วนนะครับ ผมจะ โหลดโดยวิธีการใช้หลอดไฟหลอดนีออนตัวนี้นะฮะ เป็นตัวโหลดดูที่ว่า เวลาเรา ทำการโหลดเขาจะติดไหมนะครับ นี่ฮะจะมองเห็นไหมครับ อันนี้ผมจะย้ำใส่กับสายไฟ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ฮะ ย้ำใส่อย่างนี้แล้วก็ตัวนี้ย้ำอย่างนี้นี่ฮะ จะมองเห็นได้ว่าไฟจะติดขึ้นทันทีนะครับอันนี้คือไฟติดแล้ว นี่ฮะปล่อยก็คือดับ นี่ครับติดแล้ว อันนี้ นี่คือวิธีการที่นำแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายเข้ามาโหลด แล้วคราวนี้เราจะสลับแหล่งจ่ายคือเราจะไม่ให้แหล่งจ่ายเข้า ย้อนออกมาได้ กรณีที่เราชาร์จลงแบตเตอรี่ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ถ้าไม่มีการจ่ายตัวเขาเองก็จะ ดึงไฟออก จาก เดิมนะครับจากที่เต็มอยู่แล้วก็จะดึง ไฟออกไปสู่แผงโซลาร์เซลล์ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้น ผมจะจำลองสลับดูนะครับว่าการ รับกับการจ่ายมันจะต่างกันไหมนะครับ อันนี้ผมก็จะเอา ไดโอดตัวนี้สลับด้านนะครับสลับมาฝั่งนี้ ก็คือเอาฝั่งบวกมาใส่ฝั่งแบตเตอรี่นะฮะ คือไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์เลยก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับแล้วคราวนี้ ผมจะลองโหลดดูอีกรอบนะฮะว่า กระแสจะไหลย้อนมาได้ไหมนะครับ ลองนะฮะ นี่ฮะ สนิทเลยครับ ไม่มีกระแสไหลย้อนนะครับ ก็คือ แรงจ่ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วแรงโหลดอยู่ฝั่งโน้น อันนี้ กลับกันครับสมมติว่าตัวนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ เราต่อ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะครับต่อเพื่อที่จะย้อนไปชาร์จแบตเตอรี่ฝั่งโน้น มันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวบล็อก กระแสนะครับไดโอดตัวนี้จะบล็อกกระแสไว้ไม่ให้ย้อนกลับไปได้นะ นี่คือวิธีการใช้ไดโอดบิด4ขานะครับ อันนี้ผมจะทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือ ฝั่งนี้ผมจะเปรียบเป็น โซลาร์เซลล์นะครับ เนื่องจากเขามีแหล่งจ่ายนะฮะ อันนี้ ผมจะสลับด้าน เป็นการ สลับด้านของไดโอดนะครับสลับมาอีกฝั่งนี้ เพื่อที่จะทดสอบอีกรอบว่า ในกรณีที่ เราต้องการใช้ แรงจ่ายนะครับเพื่อที่จะเอามาโหลด มันจะ ผิดเพี้ยนจากเดิมไหมจากที่ทำตอนแรกนะครับ ตัวนี้ ก็เปรียบเสมือนแบตเตอรี่ หรือตัวนี้ก็เปรียบเสมือน ตัวรับโหลดก็คือแบตเตอรี่เช่นกันนะครับผมจะเอาให้มองเห็นภาพว่าถ้า กระแสวิ่งมาเนี่ย มาถึงจุดนี้ ได้ไหม ก็เมื่อสักครู่กลับด้านแล้ววิ่งมาไม่ได้นะครับเป็นเขาบล็อกไว้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ สลับด้านเขาจะวิ่งมาได้ไหมระหว่างที่เราเอา ไดโอดฝั่งบวก มาเป็นฝั่งโหลดหรือเป็นแหล่งจ่าย ตัวรับแหล่งจ่ายนะครับหรือเป็นฝั่งโหลดนะฮะ ก็สามารถ ใช้ได้ตามปกติหรือเปล่านะผมจะ เอาฝั่งลบเนี่ยใส่ลบนะครับ ฝั่งบวกของ หลอดนีออนตัวนี้เห็นไหมครับสีแดงนะฮะ ก็จะใส่ฝั่งบวกของ ฝั่งไดโอดนะครับนี่ก็คือ ติดแล้วท่านผู้ชม ก็เหมือน เป็นตัวบล็อกตัวหนึ่งที่ว่าป้องกันกระแสไหลย้อนกลับนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ในการใช้ ระบบการชาร์จหรือว่า ระบบ การเก็บประจุไฟไม่ให้ไหลย้อนกลับคืนนะครับไม่ให้เกิด อันตรายต่อแผงหรือว่าไม่ให้กระแสไฟที่เราโหลดเก็บไว้เยอะๆแล้วหายไปนะครับก็ถือว่าเป็น องค์ประกอบรวมของการใช้ โซลาร์เซลล์หรือใช้ DIY ต่างๆนะครับแล้วก็ใช้ระบบ กระแสไฟหรือรับแหล่งจ่ายมาเพื่อที่จะ ให้โหลดลงอย่างเดียวไม่มีการย้อนกลับได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท่านใดมองเห็นว่า เกิดประโยชน์หรือ ติดขัดประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ รับคำติชม แล้วก็ มีคลิปใหม่ๆอะไรที่พอจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ติดตามหรือท่านผู้รับชมก็จะนำเสนอ มาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้แค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ